สวัสดีครับ ผมนาย Jakkapat สุภวรรณ อายุ 16 ปี โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชนิชาสถาพร อายุ 16 ปี โรงเรียนจุฬาภรณราชวิทยาลัยเพชรบุรีค่ะ
วันนี้นะครับพวกเราก็อยู่ในงานมหกรรมวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีแห่งชาตินะครับ ประจำปีพุทธศักราช 2553 ภายในงานเนี่ยก็ได้รวบรวมสุดยอดกิจกรรมทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีที่น่าสนใจไว้มากมาย ภายใต้ความคิดที่ว่าจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ ภายในงานเนี่ยก็ได้มีการจัดนิทรรศการต่างๆ ไว้มากมายเลยครับ รับรองได้เลยว่าเพื่อนๆเนี่ยที่มาชมงานนี้จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เพราะเพื่อนๆจะได้รับทั้งสาระความรู้และประสบการณ์ใหม่ๆ
สำหรับเพื่อนๆที่อยากเป็นนักข่าวรุ่นจิ๋วก็เชิญพบกันได้ที่บูธโลกดิจิตอลตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 22 สิงหาคม ที่ไบเทคบางนา และงานดีๆอย่างนี้อย่าลืมมาเที่ยวชมกันนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ